สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่รักในไก่ชนทุกท่านนะครับ นะครับ แล้วก็ วันนี้ก็ ลูกไก่นะครับ ของทางซุ้มส.สุริยันต์ฟาร์ม ได้ฟักออกมาแล้วนะครับนะครับนะครับ สาย ตัวนี้ก็ เป็นสายที่ผมรักนะครับ ผมชอบนะครับ มาชนเชิงนะครับผมนะครับ นะครับผมก็ทำไว้นะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นลูกชุดที่สองแล้วนะครับ ชุดนี้ก็ได้ห้าตัวนะครับผมนะครับ ชุดที่ผมพยายามจะ พัฒนาต่อไปนะครับ มาชนเชิงนะครับ รับรองมีเหลี่ยมมีล่อมีวิ่งแน่นอนนะครับนะครับ ผมจะทำเป็นมาล่อทั้งหมดเลยนะครับ พี่น้องนะครับ นี่ นี่ครับฟักออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ แม่นี้ผมบอกเลยว่าคู่เกิดเก่งมากนะครับนะครับ นะครับ ด้วยการที่ผม ดูด้วยสายตาตัวเองแล้วมองด้วยสายตาตัวเองนะครับ ผมนะครับนะครับ ตัวนี้เป็นคู่เกิดที่ชนในสนามจริงนะครับ เห็นกับตาด้วยนะครับ ผมนะครับ นะครับ ได้มาพัฒนาต่อนะครับ ผมนะครับ นะครับ ลูกชุดที่สองได้มาแล้วนะครับ ส่วนชุดที่สามก็ คงจะเอาไปให้เพื่อนผสมก่อนนะครับ เพราะเพื่อนขอมานะครับ ผมก็เลยต้องได้จัดให้นะครับ ผมนะครับ นะครับ เดี๋ยวรอให้เลี้ยงอีกจักเดือนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาออกจากลูกนะครับ เดี๋ยวไก่จะตายนะครับ ผมถ้าเรา รีบเอาออกเกินไปนะครับ ผมนะครับ อันนี้ชุดแรกนะครับนะครับ เดี๋ยว ชุดนี้ผมว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับ สำหรับมาชนเชิงนะครับ ผมนะครับ เพราะว่ามันน่าไม่น่าจะพลาดนะครับ เพราะว่าผมก็ เห็นทางตีแล้วนะครับนะครับ มันเป็นไก่ถอยบิดเอี้ยวตีเก่งนะครับ ผมก็เลยมาผสมให้มันเป็นมีให้มีเป็นล่อด้วยนะครับ ผมว่ามันน่าจะได้อยู่นะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่สองแล้วนะครับ และห้าตัวเหมือนเดิมครับผมนะครับ พี่น้องนะครับ นะครับนู่นชุดแรกอยู่นู่นครับนู่นครับนั่น นู่นครับ ชุดแรกอยู่หลังสุ่มนู่นครับ ผมนะครับ ชุดนั้นก็ได้ห้าตัวเหมือนกันนะครับ นะครับ ชุดนั้นก็สีสันสีสันสีสันสวยสดงดงามเหมือนกันนะครับ ผมนะครับ ชุดนั้นนะครับ นี่ฮะนี่อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่เอามาพัฒนาต่อนะครับนะครับ มาพยายามชนเชิงนะครับนะครับ ชุดนี้เพื่อนได้นำเข้ามาให้นะครับนะครับ ตัวนี้เป็นสายอ่า ไม่ไม่ใช่สายสีนะครับ อ่าพ่อ อ่า ตัวพ่อเป็นเจ้าบิ๊กเก้านะครับนะครับบิ๊กเก้าของอ่าบัวลายทีมนะครับ ส่วนแม่เป็นอ่าลูกที่แท้ของนกเล็กนะครับ นะครับเพื่อนได้ อ่า ขอซื้อนำเข้ามาให้นะครับ ผู้หนึ่งนะครับ นะครับ ผมก็เลย รออย่างเดียวนะครับ รอการพัฒนานะครับนะครับ นะครับ ชุดหนึ่งชุดสองชุดสามนะครับ ปีหน้าน่าจะเยอะนะครับ พี่น้องนะครับ พม่าชนเชิงนะครับ ที่กับที่ผมอยู่นี้ก็น่าจะมีเยอะแล้ว อีกหน่อยก็เยอะนะครับหมายถึงไม่ใช่ว่ามีเยอะแล้วนะครับ อีกหน่อยเยอะแน่นอนนะครับ ผมนะครับ ผมจะทำไปทางพม่าชนเชิงทั้งหมดนะครับ นะครับ นี่ ตัวนี้ก็รอนิดหน่อยนะครับ พี่น้องนะครับ รออีกอีกไม่อึดใจนะครับ เดี๋ยวก็โตนะครับ พอโตแล้วได้วัดดูแน่นอนครับว่าไก่มันจะออกมาเป็นแข้งดีไหมหรือว่าไก่มันตีทางไหนนะครับ แต่ผมมองว่าไม่น่าจะพลาดนะครับ ผมนะครับ เพราะว่าทางตี เป็นไก่ถอยตีเอี้ยวตีเหมือนกันนะครับ ทั้งพ่อทั้งแม่นะทั้งคู่เกิดนะครับ มันน่าจะออกมาทางเดียวกันได้นะครับนะครับ นะครับ แต่ทางแข้งนี้ไม่รู้นะครับ ว่าจะแข้งดีหรือไม่ดีนะครับ แต่ว่าทางคู่เกิดตัวผู้แข้งดีมากนะครับนะครับ ส่วนพ่อไก่ที่ผมมีอยู่มันก็แข้งดีนะครับ นะครับ ผมก็เลย ผสมด้วยชุดที่สองแล้วนะครับนะครับ เดี๋ยวรออีกหน่อยนะครับรับรองว่าผมได้แบ่งให้พี่น้องแน่นอนนะครับ ผมนะครับ นะครับ ตัวนั้นเพื่อนนำเข้ามาผมก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าจะเป็นทางไหนครับ แต่ว่าจะเป็นทางสายนะครับ นะครับ ทางสายก็ไอตัวบิ๊กเก้าผมก็เห็นอยู่นะครับ เป็นม้า ชนเชิงนะครับ แต่จะเป็นไก่ที่ถอยเยี่ยวบิดตีจะไม่ค่อยล่อนะครับ ตัวโบราณทีมนะครับ ตัวของบิ๊กเก้านะครับ ผมนะครับ มีล่อมีล่อนิดหน่อยนะครับ ผมตัวนั้นนะครับ นะครับ ก็เลย นำเข้ามา ผสมกับ ลูกของเจ้านกเล็กนะครับ เดี๋ยวก็รอดูว่าปีหน้าจะเป็นแบบไหนนะครับ ผมนะครับ นะครับ ศึกสายเลือดเลยนะครับ อยู่นี่นะฮะ <laughs> สมสมก็เป็นสมบ้านนะครับ แต่ก็พอมีกำลังในการซื้อให้เพื่อน อ่าที่มีเงินหรือว่ามีทุนทรัพย์ซื้อมาให้นะครับ นะครับ เดี๋ยวรอชุดผมมีความหวังคือชุดนี้นะครับนะครับ ชุดนี้นะครับ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวก็คงจะ ได้เอามาพัฒนาใส่กับตัวนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยผมคงจะได้มาพัฒนาใส่กับตัวนี้นะครับ พ่อไก่นะครับ นะครับ ส่วนแม่ตัวนี้ก็ที่เดินอยู่ตรงนี้ก็คู่เกิดเก่งมากนะครับนะครับ นะครับ คอกนี้ก็มีหลายแม่นะครับ ในคอกเดียวกันนะครับนะครับ ส่วนอีกแม่หนึ่งที่คู่เกิดกันนะครับ ถ้าเป็นแม่นี้นะนะครับ คู่เกิดตัวเมียตัวนี้นะครับ จ่ายลูกมาได้น่าจะได้ชนล้านนะครับ เห็นว่าเห็นเพื่อนบอกว่าได้ชนล้านนะครับนะครับ นะครับ ผู้เกิดแม่ตัวนี้นะครับนะครับ เป็นไก่พม่าล่อลำวงนะครับ เยี่ยวตีเหมือนกันนะครับ นะครับ ก็รอใส่กับพ่อไก่ตัวนี้นะครับ ปีหน้า ผมรับรองเลยว่าน่าจะมีแบ่งให้พี่น้องได้ไปลองเล่นกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเก่งไม่เก่งนะครับผมก็แค่อยากจะทดลองนะครับ นะครับการผสมไก่หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ทดลองกันเนาะนะครับ นะครับ ผมก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับแต่ยังคงเป็น ผมยังคงทำสายเป็นพม่าล่อเหมือนเดิมนะครับพี่น้องนะครับ นะครับเป็นมาล่อเหมือนเดิมผมจะ ไม่เอาแบบ ยืนกันกันและเยี่ยวตีนะครับ นะครับ ผมอยากมีแบบ มีเหลี่ยมแล้วก็มีลีลาด้วยนะครับ นะครับปีหน้ารับรองได้มันแน่นอนนะครับพี่น้องนะครับนะครับ นี่ นู่นฮะไก่ก็เริ่มเยอะนะครับนับตอนนี้ก็ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบตัวนะครับ ยี่สิบตัวนะครับชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ประมาณยี่สิบถึงสามสิบแล้วนะครับ นะครับอนาคตผมก็จะทำให้มันถึงร้อยตัวนะครับนะครับโดย ผสมกับพ่อนี้พ่อเดียวนะครับนี่ค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะ นะครับแต่ผมมองว่าไม่น่าจะพลาดนะครับเพราะว่า มันก็ ดีอยู่นะนะครับ ไม่ใช่ว่าดีแบบไหนนะครับคือ คู่เกิดมันก็เก่งนะครับนี่ฮะแม่นี้นะเนี่ย คู่เกิดเก่งมากนะครับ นะครับถึงจะไม่ได้ตีแพงนะครับตี หลัก สองสามหมื่นนะครับสี่หมื่นนะครับ มันก็ตีกับเชิงด้วยผมก็ชอบนะครับเนี่ยเนี่ยลูกๆของเขานะครับเนี่ย ได้อยู่ห้าตัวเหมือนเดิมครับชุดนี้ <laughs> ก็คงจะ รอชม นะครับ ขั้นตอนการต่อไปว่าการจ่ายลูกออกมาจะเป็นแบบไหนนะครับ นะไม่รู้จะเข้ากันไหมนะครับ นะครับ พ่อก็ถอยตี แม่ก็ถอยตีเอี้ยวตีลูกออกมา จะไม่ถอยตีผมก็ว่าไม่น่าจะใช่นะครับมันก็น่าจะได้อยู่นะครับ นะครับอันนี้เพิ่งเอาออกมานะครับนะฮะเพิ่งออกมานะครับส่วนลูกตัวเล็กนู่นนะฮะกำลังเดินเล่นเลยนะครับผมนะครับ นะครับไก่ชุดนี้แม่นี้จ่ายลูกมาดีนะครับ ลูกออกมามุกใหญ่นะครับนะครับ ลูกสีสันสวยสดงดงามนะครับนี่ฮะจ่ายลูกมาดีนะครับ ชุดพี่ก็สวยงามมากนะครับ นู่นนะมีอยู่ห้าตัวเหมือนกันนะครับ นะ ผมก็จะคงตัวเมียไว้เสมอนะครับพี่น้อง นะครับตัวเมียผมบอกเลยว่าผมจะไม่ได้แบ่งนะครับ เพราะว่าผมจะเน้นเรื่องการพัฒนานะครับ ตัวเมียผมจะเก็บไว้ทุกตัวนะครับ ส่วนตัวผู้ถ้าผมไม่มีเวลาเลี้ยงก็จะได้แบ่งให้พี่น้องไปเลี้ยงกันนะครับ นะครับรอการพัฒนาต่อไปนะครับนะ ทุกคนต้องมีความหวังนะครับสำหรับการเลี้ยงไก่ชนนะครับ เนี่ย เเจ้าตัวเล็กนี่ นะครับเพิ่งฟักมานะครับได้ประมาณวันหนึ่งนะครับเนี่ย เนี่ยแม่นี้นะครับ อีกหน่อยผมก็จะได้ทำสาวใหม่นะครับอีกสัก เลี้ยงให้มันเลี้ยงลูกสักเดือนหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็จะได้ฉีดยานะครับทำเนื้อทำตัวนะครับ ทำสาวใหม่นะครับแล้วก็เอาจะเอาไปให้เพื่อนนะครับ นะเพราะว่าเพื่อนรออยู่นะครับรอ รอรอผสมอยู่นะครับ <laughs> นะครับมีแม่เดียวครับนะครับที่ว่าคิดว่าน่าจะจ่ายลูกมาน่าจะเก่งได้น่าจะใช้ได้อยู่นะครับไม่ใช่เก่งครับ น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ นะครับส่วนแม่ตัวอื่นต้องวัดดวงอีกครับเพราะว่า คู่เกิดผมยังไม่เคยเห็นครับแต่ว่าเห็นแค่ตามสาย นะครับการจ่ายลูกมาขอแค่ตามสายนะครับมันก็เก่งครับ ยืน ปากไวทีนถึงดีนะครับ เดี๋ยวรอว่ามันจะพัฒนาได้ถึงไหนนะครับ ผมก็คิดอยู่ว่า จะเอาในทางแบบไหนดีนะครับในการผสมนะครับ แต่ผมมองว่ามันน่าไม่น่าพลาดครับเพราะว่าเราก็ เห็นอยู่นะครับว่ามันเป็นแนวทางแบบไหนนะครับพี่น้อง นะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะผสมมั่วนะครับไม่ครับ นะครับผมจะผสมตามที่ผมจินตนาการไว้นะครับว่ามันจะใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ จะเก่งหรือไม่เก่งก็ต้องรอดูตอนจ่ายลูกนู่นแหละครับผมนะครับ พี่น้องที่ถามมานะครับผมบอกได้เลยว่ายังไม่พร้อมนะครับ สำหรับตัวเมียผมก็ไม่พร้อมนะครับเพราะว่าผมจะเก็บไว้ทุกตัวนะครับ นะครับได้ตัวเมียมา สิบยี่สิบตัวผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมจะผสมไว้เยอะๆนะครับ ผมจะใช้เวลาประมาณสองปีนะครับ เพื่อจะมาพัฒนานะครับขอเวลาสองปีนะครับพี่น้อง นะครับสองปีน่าจะ มี มีเป็นชิ้นเป็นอันบ้างนะครับเพราะว่าผม จะเอาจริงแล้วนะครับความหมายเอาจริงคือจะพัฒนาแบบเต็มที่แล้วนะครับ นะครับก็ต้องรอคู่เกิดหรือว่ารอลูก นะครับลูกชุดนั้นโตขึ้นมาแล้วก็รอเตะดูรอเช็คดู ว่าผ่านไหมนะครับ นะครับถ้าผ่านแสดงว่าแม่นี้จ่ายลูกเก่งมากจ่ายลูกดีอย่างเงี้ยฮะเราต้องคิดแบบนี้ไปนะครับ ถ้าแม่นี้จ่ายลูกไม่ดีนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนพ่อใหม่ อาจจะเป็นทางพ่อด้วยหรือว่าอาจจะเป็นทางแม่ด้วยนะครับเราก็ไม่รู้นะครับ เราก็ต้องมา หาพ่อใหม่มาใส่ลงนะครับ เผื่อมันจะเป็นการพัฒนาต่อไปนะครับนะครับ ซุ้มเล็กๆนะครับ นิดเดียว มีแค่ไม่กี่แม่นะครับแต่เป็นแม่ที่คัด ด้วยสายตาด้วยความรู้นะครับ นะครับทุกแม่ นะครับ ขอบคุณที่พี่น้องนะครับที่ทักมาถามแล้วก็ ที่ทำการรับชมนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับ รออีกหน่อยนะครับนะครับ นะครับ พี่น้องรออีกหน่อย พม่า พยายามจะชนเชิงของเรานะครับ จะไปได้แค่ไหนนะครับผมนะครับรอชมกันได้เลยนะครับพี่น้องนะครับ ซุ้มสอสุริยันฟาร์มครับผม